เรื่องขี้หมาใครว่าเรื่องเล็กเพราะแม้แต่คนรักสัตว์ทาสหมาทั้งหลายบางคนยังเบือนหน้าหนีไม่อยากเก็บกวาดเองเลยเป็นที่มาที่ทำให้เธอคนนี้ทำเงินจากจุดนี้ได้ถึงปีละ 250,000 ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8.5 ล้านเลยทีเดียวธุรกิจที่ว่านั้นหมายถึงบริการเก็บอึน้องหมาที่เจ้าของอย่างเอริก้า ครูปินก่อตั้งขึ้นนับมาถึงวันนี้ก็ทำมาได้นาน 7 ปีแล้วส่วนที่มาที่ไปที่ทำให้สาวอเมริกันวัย 37 คนนี้ผุดไอเดียธุรกิจที่ชื่อ Kroopin's Poopin Scoopin ขึ้นมาเพราะได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เธอเห็นเจ้าจาว่าน้องหมาพิตบูลที่เลี้ยงไว้นั่งอึอยู่ในสวนหลังบ้านแล้วเกิดรู้สึกอยากจ้างใครสักคนมาเก็บอึน้องให้คิดไปคิดมาเลยปิ๊งไอเดียว่าขนาดตัวเธอเองยังคิดแบบนี้แสดงว่ามันอาจจะกลายเป็นหนทางทำเงินได้เลยทำให้ธุรกิจนี้เริ่มเคลื่อนไหวครั้งแรกในปี 61 โดยการที่เอริก้าใช้เงินลงทุนไปประมาณ 1,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 34,000 บาทไปซื้ออุปกรณ์มาทำงานทั้งคราดทำสวนสำหรับเด็กถุงมือถุงขยะที่โกยผงน้ำยาฆ่าเชื้อหรือแม้แต่ส่วนพ่วงเสริมเพื่อบรรทุกของเพิ่มเติมด้วยรวมถึงค่าทำเว็บไซต์ค่าจดทะเบียนธุรกิจและประกันภัยส่วนวิธีหาลูกค้าของเอริก้าเธอใช้การแจกโดนัทให้กินฟรีพร้อมกับแนบนามบัตรแนะนำธุรกิจใหม่เอาไว้ให้ด้วยและหลังจากนั้นแค่ไม่กี่อาทิตย์เอริก้าก็ได้ลูกค้ากลุ่มแรกถึง 15 บ้านเลยทีเดียวหลังจากสนุกกับการปั้นธุรกิจของตัวเองไปได้ปีกว่าเธอก็ตัดสินใจลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่ก่อนหน้านั่นก็คืออาชีพผู้ช่วยเภสัชกรที่ทำมาตั้งแต่จบม.ปลายพูดง่ายๆคือเอริก้าออกมาลุยธุรกิจเก็บอึน้องหมาแบบเต็มตัวช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 63 หรือก่อนโควิดระบาดแค่ไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นทำให้ช่วง 18 เดือนแรกเอริก้าต้องลงมือทำทุกอย่างเองคนเดียวหลังจากนั้นพอสถานการณ์ดีขึ้นถึงได้จ้างพนักงานมาช่วยเพิ่มอีก 2 คนจากประสบการณ์ 7 ปีที่ทำมาทำให้พอจะบอกได้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเลือกใช้บริการแบบรายสัปดาห์คิดค่าบริการแล้วก็ตกเดือนละ 87 ดอลลาร์หรือ 2,900 บาทและช่วงที่คิวของเธอฮอตฮิตที่สุดก็คือเดือนมีนากับเมษาเพราะเป็นช่วงที่หิมะละลายทำให้หลายๆบ้านเพิ่งเห็นสิ่งที่ถูกหมักหมมไว้ตลอดช่วงฤดูหนาว นอกนั้นเธอยังใช้เวลาว่างทำพอดแคสต์สัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจคนอื่นๆทำรายการแชร์คำแนะนำจากผู้ประกอบการเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากมีกิจการเป็นของตัวเองโดยเฉพาะจากมุมมองของเอริก้าเองที่ช่วยสะท้อนว่าสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่าการเลือกนั่งโต๊ะทำงานจากก่อนหน้านี้ที่ถูกหลายคนมองว่างานเก็บอึสัตว์เลี้ยงเป็นงานที่น่ารังเกียจเอริก้าย้ำว่างานที่หลายคนเบือนหน้านี้งานนี้นี่แหละที่ทำให้เธอได้พบกับคนที่น่าสนใจมากมายแถมยังรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยให้บ้านของผู้คนสะอาดและปลอดภัยอย่างที่เธอให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามันเป็นงานที่สนุกจริงๆได้ทำงานนอกบ้านตอนพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางเสียงนกร้องสดใสก็ถือเป็นการบำบัดตัวเองที่ประหลาดดีเหมือนกันไม่ใช่แค่กิจการของเอริก้าเท่านั้นที่รับทรัพย์จากอึของน้องหมาในอเมริกาเองก็มีบริษัทมืออาชีพด้านการเก็บอึอย่างลูดี้คอที่ให้บริการมาตั้งแต่ปี 42 แถมยังทำรายได้มหาศาลถึงปีละพันล้านเหรียญสหรัฐหรือไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้านบาทจนมีคนซื้อแฟรนไชส์ไปทำอีกเพียบเพื่อโกยเงินจากการโกยอึของน้องหมา นี่แหละที่เขาบอกว่าเส้นทางความสำเร็จของคนเราไม่มีสูตรสำเร็จ อย่างตัวเอริก้าเองก็เลือกจะไม่เรียนต่อมหาลัย เพราะไม่รู้สึกสนุกกับการเรียน และวาดภาพตัวเองไม่ออกว่าจะไปนั่งในห้องสี่เหลี่ยมอีก 4 ปีแบบไหนดี เธอเลยตัดสินใจมาเป็นผู้ช่วยเภสัชพร้อมกับมองหางานที่ท้าทายตัวเองไปด้วย จนได้มาเจอกับธุรกิจเก็บอึนี่แหละ ที่ทำให้ชีวิตที่ฝันไว้เป็นจริง